สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณชาทารอตนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปดวงประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นของชาวราศีกันย์นะคะ หรือว่า Virgo นะคะ ซึ่งเกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาจนถึง ยี่สิบสอง กันยานะคะ อันนี้ชาจะนับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะแอบดังนั้นหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้มันมีอีกศาสตร์หนึ่งบอกอันนี้ ก็คือยึดตามวันเดือนปีเกิดที่ชาบอกไปเลยนะ ก็คือคนที่เกิด ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยานะคะ นับเป็นราศีกันย์ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกรานะคะ หลังจากที่เราผ่านพ้นในช่วงปีใหม่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ Happy New Year สำหรับชาวราศีกันย์ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปชาด้วยนะคะ ใบแรกมาเป็น The Tower เชียว เดี๋ยวจะจะเช็คเป็นไพ่ยิปซีนะคะ เสร็จแล้วก็จะเช็ค Oracle ให้ทุกคนด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดสี่สำรับเลย ก็จะเช็คให้ทั้งหมดเลยนะคะ The Moon The Fool โอ้โห เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องสำคัญสำคัญให้เราต้อง take เขาเรียกว่า take decision หรือว่าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดกับมันนะคะ ปกติเราอาจจะรู้สึกว่าปัญหาบางอย่างเราลังเลได้เนาะเราปล่อยวางได้แต่ว่าในช่วงมกราค่ะ จะเป็นช่วงที่คุณต้องทำการตัดสินใจในสภาวะที่ตัวเองตึงเครียดหรือว่าเป็นสภาวะที่ยังมีความสับสนไม่แน่ใจอยู่นะคะ ดังนั้นพยายาม prepare ตัวเองหรือว่าเตรียมพร้อมที่จะรับสิ่งตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ Five of Pentacles นะคะ จะเป็นเดือนที่อารมณ์ของคุณไม่ค่อยมั่นคงนะคะ แต่ถามว่าคุณยังแบบสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ปกติไหมก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะมีสถานการณ์หลายสถานการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ตั้งตัว จะเป็นเดือนที่วุ่นวายมากๆสำหรับชาวราศีกันย์ นะคะ เพราะนั้นเนี่ยเตรียมตัวเลย take ให้หมดเลย M ลง เอ็ม ร้อยห้าสิบ อะไรก็ตามเครื่องดื่มวิตามิน เอาให้ครบนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงต่อสู้นะคะ จะต้องสู้นิดนึงเนาะ แล้วยิ่งมี The Moon The Fool มาเนี่ยหลายๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คนรอบตัวหรือคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพึ่งพา จะไม่สามารถพึ่งพาได้ แอบพอพึ่งพาไม่ได้ปุ๊บกลายเป็นว่าเราต้องจัดการทุกๆปัญหาด้วยตัวเราเอง เนาะ ยิ่งมาประกอบกับความมี Five of Pentacles มี The Tower สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันแน่นอนว่าทำร้ายความรู้สึกเรา เราไม่สามารถเดาได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนาะ ที่มันจะ attack ความรู้สึกเราโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามมีสติในการใช้ชีวิตหรือมีสติในทุกๆการตัดสินใจของตัวเองนะคะ แล้วยิ่งในช่วงนี้เนี่ยก็พยายามระมัดระวังมกราเนี่ยพยายามระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะคะ เดินเหินไปไหนทำอะไรนะคะ ไซส์เล็กๆเนี่ยมันจะจุกจิกไปหมดสมมุติเดินชนโต๊ะชนของเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feeling แบบอ่ามันเป็น feeling แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ค่อยๆระมัดระวังไปไหนมาไหนให้มีสติที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ emotional หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นแบบการใช้ชีวิตของเราในเรื่องของการงานการคือระวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ มกรามันจะวุ่นวายมากๆ แล้วก็สถานการณ์เกิดขึ้นพร้อมๆกันให้คุณได้ตัดสินใจคนรอบตัวพึ่งพาไม่ได้ จะเป็นเช่นนั้นนะคะแอะทีนี้เดี๋ยวเรามาลงเฉพาะทางกันดูซิว่าในเรื่องของการงานการเงินของคุณเนี่ยคุณจะได้เป็นไพ่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวชาจะเช็คลงมาลึกให้อีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้หาคำตอบได้อย่างชัดเจนเนาะ นะคะ ไหนมาดูซิว่าการงานการเงินเป็นอย่างไร ไพ่ไม่ออกเลยแฮะ ใบแรกมาเป็น The Empress โอ้โห ถือว่างานเยอะนะคะ อาจจะไม่ได้สบายอย่างที่คิด แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่เราสามารถรับมือกับมันได้ละกันแหม Queen of Pentacles นะคะ ศึกหนักเชียวนะคะ หลังจากที่เราได้แบบพักจากปีใหม่เต็มที่นะคะ เผลอๆบางคนไม่ได้พักด้วยไพ่แบบเนี้ยนะคะ ชาวราศีกันย์มีสองกลุ่มเลย คือกลุ่มที่ทำงานเต็มที่นะคะ ปีใหม่ก็ไม่พักนะคะ กับกลุ่มที่ปีใหม่ปีใหม่เนี่ยได้หยุด ไป celebration แล้วเรียบร้อยแล้วกลับมาแล้วเจอความวุ่นวายจะต้องรับผิดชอบกับหน้าที่การงาน หรือว่าสิ่งที่ค้างค้างมาจากปีที่แล้วแบบเต็ม steam นะคะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ คุณได้ทำงานหนักสมใจหวังแน่นอน นะคะ แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนแน่นอนนะคะ เพราะนั้นเนี่ยดูแลตัวเองดีๆดูแลในส่วนตรงนี้ดีนะคะ แต่ชามองได้เลยว่าในส่วนของปัญหางานที่มันเข้ามาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในจุดที่ตัวเจ้าชะตาหรือว่าตัวราศีกันเนี่ยสามารถรับมือหรือว่าผ่านมันไปได้ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แต่ว่าชาขอเช็คตำแหน่งของสุขภาพนิดนึงนะ เพราะว่าภาพรวมของเราชาวราศีกันเนี่ยมี Tower ขึ้นนะคะ แล้วก็มี Five of Pentacles ด้วย ซึ่งค่อนข้างน่าเป็นห่วงตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สุขภาพเนี่ยมีอะไรออกมาที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษไหมนะคะ เผื่อเผื่อพี่ Tower แกส่งผลในเรื่องของสุขภาพเนาะ Death โอเค ใช่นะคะ เพราะนั้นเนี่ยชาวราศีกันนะคะ ระวังสุขภาพนิดนึงนะ ได้เป็น Death เนี่ยอ๋อจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าในแง่ของการเป็นสุขภาพเนี่ย อะไรก็ตามที่เราเคยเป็นในอดีตเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นอีกนะคะ หรือว่ามีสิทธิ์ที่เราจะล้มเจ็บล้มป่วยได้โดยฉับพลัน โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไปทำอะไรก็ตามเนี่ยพยายามระมัดระวังสุขภาพตัวเองเป็นโดยสำคัญนะคะ พยายามอย่าประมาทโอ้ยช่วงนี้อยากกินของแสลงอยากกินอันนี้จังเลยโอ้โหเป็นเมนูใหม่ไม่เคยลองมาก่อน ไอ้พวกลองของทั้งหลายเนี่ยขอเว้นไปก่อนเลยช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่เราอาจจะเป็น food poisoning หรือว่าเราอาจจะแบบเอออาหารเป็นพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยนอนพอไหม กินอะไรที่ดีหรือเปล่านะคะ พยายาม sensitive หรือว่าดูแลร่างกาย ของเราให้ดีมากกว่าปกติหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่ระยะยาวนะ อ่ะทีนี้มาในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกันที่โสดนะคะ ขอดูไพ่คนโสดหน่อยซิ ไพ่คนโสดเป็น King of Cup นะคะ เพราะนั้นเน้นเรื่อยๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาบ้างนะคะ แต่ปัญหาคือคนชาวราศีกันเนี่ยจะมีความ unique จะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ พอคนเข้ามาจีบส่วนมากอะ จะแบบก็รู้แหละว่าเขามาจีบ แต่แบบมันมี feeling ของการแบบเขาคงไม่ได้จริงจังหรอกมาแล้วเผลอเตะคนที่เข้ามาจีบออกไปนะคะ ดังนั้นชาวราศีกันถ้าคุณอยากมีคู่ คุณอาจจะต้องอนุญาตให้ตัวเองได้รับความรัก หรือว่าอนุญาตให้ตัวเองได้มีความรักและเปิดใจให้กว้างๆ ไม่งั้นนะ ความเป็น King of Cup ของคุณจะสามารถทำให้คุณ stay ความโสดอย่างเงี้ยไปได้อีกยาวเลยนะ แอะนะคะ เพราะนั้นกัน จงเปิดใจให้กว้างนะคะอ่ะทีนี้มาที่คนมีคนคุยซิหรือว่าสถานะไม่ชัดเจน นะคะ เป็น Ten of Wands นะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้ค่ะ ถ้าเกิดใครคาดหวังว่าจะ scale up ความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนไม่มีนะคะ ก็ยังเป็นคนคุยอยู่ในช่วงเดือนมกราคม ก็ยังเป็นคนคุย ก็ยังเป็นคนที่ไม่มีสถานะเช่นเดิมนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มมากๆเลยนะคะ ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็นของชาวราศีกันนะคะ บางคนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่ฉันรับหรือเวลาที่ใช้ร่วมกันมานานละ ถ้ามันไม่มีการ scale up ไม่มีความจริงจังมากขึ้นกว่านี้ควรจะจัดการอย่างไรต่อไปนะคะ ทุกคนจะอยู่ในความรู้สึกเนี่ยมันคือความตึงมันคือความหนักของความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังบน base on ที่ภายในมกราค่ะ ก็ยังไม่มีการ scale up ความสัมพันธ์ไปเป็นมากกว่าคนคุยหรือมากกว่าคนที่ไม่มีสถานะอยู่ดี นะคะ เพราะนั้นเนี่ยถือว่ากอดๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มาได้ไพ่ตรงนี้ด้วยนะชาวราศีกัน อ่ะทีนี้มาดูคนมีคู่ซิว่าเป็นอย่างไร ชาวราศีกัน Ace of Swords นะคะ ช่วงนี้คนมีคู่มีความ sensitive นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นคู่ของเรานะคะ เป็นเราหรือแฟนเราก็ได้นะ จะมีความ sensitive ทางอารมณ์สูงนะคะ มีโอกาสที่จะทะเลาะหรือว่าน้อยใจกันบ่อยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยพยายามระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของเราหน่อยนะแอบเพราะว่าบางทีพอเราน้อยเนาะเราน้อยใจเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากพูด ไม่อยากสื่อสารนะคะ ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันถอยหลังลงคลองได้นะคะ หรือว่าก่อให้เกิดรอยร้าวบางอย่างในความสัมพันธ์ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีคู่ก็พยายามคุยกับคู่ หรือว่าพยายามสื่อสาร พยายามอย่า uncommunicate กันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับชาวราศีกันนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะแล้วโอ้โหน้อยใจปุ๊บไม่พูดไง ไม่พูดปล่อยน้อยปล่อยน้อยปล่อยเบอร์ไม่คุยสักพักอ้าวเรื่องใหญ่โตมโหฬารเป็นโกโก้ครันช์ขึ้นมาเฉยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะ ทีนี้เราจะมาทยอยเช็ค Oracle Card กันนะคะ ว่าคุณจะได้เป็นไพ่อะไรบ้างนะคะอ่ะมาที่สำรับแรกเลยนะคะ คือพลังงานของดาวจันทร์ที่ส่งผลกับตัวชะตาของราศีกันในช่วงนี้นะคะ มาดูซิว่า เรือนดาวเคราะห์จะโดนไพ่อะไรบ้าง โอ้ ลงมาเต็มเลย sorry นะคะ โอเค มันก็ได้มาใบหนึ่งแหละ แต่ก็ก็มีความร่วงเยอะนะคะ ขอเก็บไพ่ให้เรียบร้อยนิดหนึ่งอ่ะ หนึ่งใบนะคะ ได้เป็น meditate and contemplate นะคะ New Moon in Pisces นะคะ พอดิบพอดีปะ แอ New Moon in Pisces พอดีนะคะ ก็คือ อ๋อมีพลังงานของราศีมีนตกอยู่ในดาวเคราะห์นะคะ ก็คือหมายถึงพระจันทร์ดวงใหม่เนาะ ทีเนี้ย meditate ก็คือ meditation คือการนั่งสมาธิ แล้วก็การ contemplate คือการที่เราไตร่ตรองหรือพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าชีวิตเราจะตั้งเป้าหมายหรือตั้งอะไรไว้ก็ตาม การพินิจพิเคราะห์พิจารณาสำคัญมากๆ มันไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิไม่ได้บอกว่าเฮ้ยการนั่งสมาธิคือทุกอย่างนะ แต่การนั่งสมาธิหรือการ stay focus เป็นสิ่งสำคัญมากๆในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ เพราะอย่างที่ชาบอกเนาะทุกอย่างมันจะวุ่นวายไปหมด ทุกอย่างมันจะถูกเชื่อมถูกโยง คุณจะพึ่งพาใครไม่ได้เลยทั้งนั้นสติสำคัญที่สุดสติเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการนิ่งและโฟกัสถูกไหมเพราะนั้นการ meditate อาจจะเป็นแก่นสำหรับบางคน หรือการ contemplate เฉยๆ ก็ได้ก็คือการไตร่ตรองคิดพิจารณาถึง situation ที่เราเจอนะคะ ทีนี้มาดูซิว่า message from your angel เนี่ย จะได้เป็นอะไรบ้างนะคะ ว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยเขาจะส่ง message อะไรมาถึงคุณบ้าง อ่ะ Omega นะคะ Victory your desire is coming to fruition keep up the good work นะคะ เอ๊ะ นี่ พอดีจะสายตาสั้นนะคะ Victory your desire is coming to fruition keep up the good work นะคะ ก็คือ victory จริงๆ แล้วมันแปลว่าชัยชนะแหละนะคะ ก็คือ your your desire คือความปรารถนาหรือการตัดสินใจของคุณเนี่ยกำลังจะ ประสบผลสำเร็จนะคะ นั่นก็คือ uh, fruition นะคะ coming to fruition keep up the good work นะคะ เพราะนั้นเนี่ยให้พยายามต่อนะคะ ไม่ว่าคุณตั้งเป้าอะไรไว้ สิ่งที่คุณทำอะไรไว้ เพียงแค่คุณ stay focus กับมัน สังเกตไหม stay focus กับมันนะคะ contemplate กับมัน มีความแบบ เอ่อ ให้ความสนใจหรือ keep keeping up อะค่ะ คือทำต่อไปเอ่อ keep going ต่อไป ไม่ลดละเลิก ไม่อะไรก็ตามเนี่ย ผลสำเร็จที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ มันก็จะออกมาในรูปแบบที่คุณรู้สึก appreciate กับมัน หรือว่ารู้สึกดีกับมันแน่นอนนะคะ ไหนมาดูซิไพ่ความรักว่าคุณจะได้เป็นไพ่อะไรนะคะ ชาวราศีกันย์ ไพ่ความรักชาวราศีกันย์ได้เป็น stay optimistic about your love life นะคะ positive thinking and faith will bring you romance นะคะแอบให้คิดบวกเข้าไว้นะคะแอบให้คิดบวกเข้าไว้ตราบใดที่คุณยังคิดบวกนะคะอ่า ความศรัทธาต่างๆที่คุณมีหรือว่าพลังงานของคุณนะคะ จะดึงดูดความรักที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าความโรแมนติกก็คือชีวิตรักที่ดีเนี่ยเข้ามาหาตัวคุณนะคะ ดังนั้นในการที่คุณมีพลังงานบวกสำคัญมากๆกับการมีชีวิตคู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด เป็นคนมีคนคุย ไม่มีสถานะ หรือมีแฟนแล้ว มีสามีภรรยาแล้วก็ตามแต่นะคะ สุดท้ายแล้วการ positive เนี่ย หรือว่าการมีพลังงานบวกสำคัญมากๆในชีวิตรักนะคะ เพราะมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเนาะ สมมุติเรามีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้เราพลังงานเราบวกมาก ไม่ใช่ไปบวกไปไฟนะ หมายถึง positive อะค่ะ มีพลังงานที่ดีเนาะ เรากับเขาก็จะมีความสุขชีวิตของการรักมันก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเกิดพลังงานเราเป็น negative โอ้ย powerful มาก ชนกันไฟกัน แน่นอนค่ะ คนทะเลาะกันไฟกันไม่มีทางมีความสุขอยู่แล้วเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็พยายามระวังหรือว่าเอ่อพยายามแบบ เว้นเรื่องนี้นิดนึงเนาะอ่ะนะคะ มา ไหนมาดูซิใบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือจาก Angel เช่นกันนะคะ ว่าจะได้เป็นไพ่อะไร A year from now นะคะอ่ะโอเค เป้าหมายหรือสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยค่ะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงไม่เกินปีนับจากนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยพยายามอดทน keep going อย่างที่ชาบอกนะแอบ keep going นะคะทำต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวมันจะสำเร็จสำฤทธิ์ผลตามที่คุณต้องการ เพียงแต่มันต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ก็ให้เวลากับมันนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆเดินหน้าไปก้าวหน้าไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันนะคะ ดวงโดยรวมในช่วงมกราคมของคุณจริงๆถือว่าสวยนะ แต่ในเรื่องที่ต้อง stay strong together หรือระมัดระวัง stay focus กับมัน ให้เวลากับมันพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ แล้วก็อย่าเอาอารมณ์เนี่ยเข้ามาบวกรวม กับอะไรทั้งสิ้นนะคะ ค่อยๆตัดสินใจค่อยๆไป มันจะเป็นเดือนที่คุณจะได้บทเรียนหรือว่ารู้อะไรค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันด้วยนะนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ฉันหน่อย ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยคลิปมันดีคลิปชอบนะคะ ก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆมาเช็คราศีของพวกเขาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็อย่าลืมแวะไปเล่น Pick a Card ให้ชาด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ